เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอีกเนาะคนเดียว
อีหยังอ่ะ
คืออะไรคืออะไรดิ
เฮ้ยเพื่อน
อยากอีนี้ผัวอีไปเนี่ย ไปอยู่น้ำเขายังผัวอีไป
จับเอาไว้จับเอาไว้
ใครล่ะโอ้รุดรุดปากรุดปาก
ถาม
แฟนกันจริงนะ เพิ่งกับว่าโน่ไปเองนะเพิ่งกับคือมีหน่วย ซี เอ็น เอ็น ไงในที่นี้มีหน่วย ซี เอ็น เอ็น ไง แล้วก็แม่บักโคนันในนี้แหละ หลายๆท่าน จะไปชอบสืบเรื่องนุกปายแล้วก็ชอบสืบสืบสืบ เรื่องแก๊ปเปอร์แล้วก็หลายๆคนนะครับ
ไม่ต้องสืบหรอกค่ะเพราะเขารักกันนะคะ
สืบแล้ว
เขารักกันอยู่แล้ว
แล้ววันๆไม่ทำอะไรนะ เอาเวลาโทษนะครับเอาเวลาไปจิ้มมะขามขายเถอะครับ มานั่ง นะครับ ไปไป คุณมั่นใจแค่ไหนครับวันนี้ คุณคุณคิดว่าคุณจะเอาชนะสามีคุณได้หรือไม่โอ้กูกูพูดผิดไปกูพูดผิดตลอดเลย
รอบสุดท้ายแล้วครับ คือ
ถึงแม้คู่ผมมันจะเป็นเรื่องหลอกลวงคู่นุ๊กปายเป็นเรื่องจริงนะครับแต่พวกคุณก็ย้ายรถผมนะครับขอบคุณครับ ไม่ต้องฟินครับผมเป็นการแสดงครับผมก๊อปปี้นุกกับปายอันนั้นคู่จริงของเรามันเรื่องล้อเล่นตลกครับ
จริงเหรอ
เข้าใจไหม
ตตลกอีหลีติ
ตลก
ที่ที่เตรียมกันมาในรถไม่มีจับมือไม่มีอะไรเลยนะ
อ๋อมันต้องฟิวจริงไง มันอยู่น้ำกันแบบว่ารู้สิว่าอย่างกะ ก็ขอให้รักไปนะมักนานๆ ขอให้รักไปนานๆ อ่า รอดูลูกหลาน
ทำไมคุณอวยพรเหมือนอมแอมเลยล่ะ
เอาเหรอ
ออมแอมผมเห็นงานหนึ่งออมแอมเขาอวยพรผมแบบนี้แหละเหมือนกันเลยสงสัยคิดถึงออมแอม
ผมลอกผมลอกมาผมลอกมาให้เกียรติด้วยครับอย่าอย่าคิดครับอย่าคิด แล้วก็ขอให้อยู่กับไปไปนานๆนะครับผม แล้วก็ รอดู รอดูเขารอดู รอดู ทุกไปเป็นแฟนกันแล้วเหรอคะ ห่วย ไอ้ก็ตอบว่าได้เด้อบานเนี่ย ไม่อยากตอบเด้อมันติด ยากนะครับ ก็ทะเลแสนงามนะครับเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลาหลากหลายชนิดนะครับ